สวัสดีตอนเย็นค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ที่รักทุกคนค่ะ นี่ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ทานของหวานต่อ โอ้โห ไม่ห่วงอ้วนเลย ไม่กลัวอ้วนเลยนะคะเนี่ย ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าเขาเรียกว่าอะไร ไข่หงส์ ไข่หงส์ใช่ไหมคะ เนี่ยไข่หงส์ ไข่หงส์ นี่ แถวบ้าน Phongneng นะคะ เขมรสุรินทร์นะคะ เขมรสุรินทร์ เขาเรียกว่า นมโกร๊ย <laughs> เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะคะ นมโกร๊ย <laughs> พูดเองขำเองค่ะ ก็เป็นขนมนี่เป็นขนมพื้นบ้านของเมืองสุรินทร์ด้วยนะคะ เขาจะนิยมนำไปเป็นเครื่องเซ่นไหว้นะคะ เป็นเครื่องเซ่นไหว้ประเพณีสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเพณี อุ๊ย ลิ้นพันกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเพณีแซนโดนตานะคะ งานบุญ งานบวช พิธีทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ยเขานิยมขนมเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าไข่หงส์ ภาษากลางไข่หงส์ ภาษาเขมรสุรินทร์นะคะ เขาเรียกว่านมโกร๊ย โอ้โห <laughs> พูดไปแล้วขำไปนะคะ ไม่ยากนะคะ ต้องฝึกบ่อยๆนะคะ ฝึกบ่อยๆ ง่ายนะคะ เป็นสำเนียงที่ไพเราะนะคะ เขมรสุรินทร์นะคะ เขมรสุรินทร์ค่ะ นมโกร๊ย นี่ก็จะเป็นไส้ ไส้ข้างในจะเป็นไส้มะพร้าวนะคะ เป็นไส้มะพร้าว ก็ขอขอบคุณนะคะ FC นะคะ ที่รักทุกคนเลยที่ชอบคลิปนะคะ คอมเมนต์ติชมได้นะคะ Phongneng ก็จะถ่ายทอดภาษาถิ่นของเราเองนะคะ ให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ที่ชื่นชอบนะคะ ได้รับชมไปเรื่อยๆนะคะ วันละคำ อาจจะเป็นวันละคำ วันละสองคำ เราเริ่มจากเรียนรู้จากศัพท์ง่ายๆก่อนนะคะ แต่ถ้าฝึกบ่อยๆ ก็จะทำให้เราเก่งไปเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ จุงกะค่ะ บ๊ายบาย